ขอวิธีตัดใจ จากฝอแบบถาวรเลยค่ะ ที่จะทำให้ลืมทุกสิ่งทุกอย่างได้ วิธีตัดใจมีสิ่งเดียวเท่านั้นค่ะ ที่คุณจะสามารถทำได้ข้อที่1คือคุณต้องรักตัวเองให้มากขึ้น คำว่ารักตัวเองมากขึ้นนะคะ 1. คุณต้องไม่ทำร้ายตัวเอง ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุขแล้วเป็นคนใหม่ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมค่ะนี่คือการรักตัวเอง ข้อที่2นะคะคุณต้องเป็นคนที่เข้มแข็งถึงใครคนหนึ่งจะออกจากชีวิตคุณไปอย่าโทษตัวเองว่าฉันน่ะมันอาจจะตามเขามากเกินไปฉันอาจจะงี่เง่ากับเขาเยอะเกินไปฉันอาจจะแบบจุ้นจ้านกับเขาเกินไปฉันอาจจะแสดงนิสัยไม่ดีกับเขามากเกินไปเขาก็เลยไป หยุดโทษตัวเองค่ะ แต่สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ว่าโอเคมันอาจจะเกิดแบบนี้ให้คุณถามตัวเองว่าแล้วฉันจะเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นได้ยังไงอะ ให้คุณเอาจากประสบการณ์เดิม ที่คุณ รู้ว่าตัวเองอะเป็นนิสัยแบบไหนเอามาฝึกฝนเอามาพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น แล้วจะได้ไม่ต้องโทษตัวเองแต่ถ้าคุณบอกว่าโค้ชขา หนูทำดีที่สุดแล้วในความรักครั้งนี้หนูพยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดแล้ว แต่เขาก็ไป อันนี้ก็ไม่ต้องโทษตัวเองค่ะก็ในเมื่อเขาจะไปก็ปล่อยให้เขาไปเลยข้อดีคือ การที่เขาออกจากชีวิตคุณไปอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเพราะคุณน่ะดีมากเกินไป แล้วมันมีคนที่ดีอยู่ระดับเลเวลกับคุณที่จะรอเข้ามาเจอคุณอยู่ดังนั้นในเรื่องของจิตใต้สำนึกหรือ subconscious mind นะคะ จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยจะผลักคนที่ไม่ดีออกจากชีวิตคุณไปเพราะเขารู้ค่ะว่าต่อให้คนนี้ยังอยู่ คุณก็จะไม่มีความสุขต่อให้คนนี้ยังอยู่คือระดับพลังงานมันไม่เท่ากันดังนั้นนะคะเขาจะคัดสรรคนที่เหมาะกับคุณเท่านั้นจึงจะคู่ควรกับคุณค่ะดังนั้นบอกตัวเองเลยค่ะว่า เข้มแข็ง รับผิดชอบเอง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉันเป็นสิ่งที่ดีเสมอนี่คือการโปรแกรมตัวเองโดยใช้ subconscious mind หรือจิตใต้สำนึกนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณมันคือเรื่องดีเสมอพิมพ์มาเลยค่ะแล้วบอกกับตัวเองแบบนี้ซ้ำๆแล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นแบบนี้อย่างแน่นอนค่ะโค้ชเอมขอเป็นกำลังใจให้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดใจกดแชร์กดไลค์และกดติดตามโค้ชเอมด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ